สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะก็จะเป็นวันปีใหม่เมืองของเฮานะคะ วันนี้ก็ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้ว วันนี้เราจะพาไปทำภารกิจแห่งบางอย่างนะคะร้องพรเจ้าว่าวันนี้ จะพาไปที่ไหน ไปกันเจ้า
เดี๋ยวตามมาเลยครับผม
ฮอนอนี่กองอะไรอย่างแหม
แทนแทนแทนนี่คืออะไร อะไรมันอยู่ข้างใน ตามไปดูกันจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วๆครับผม ตามมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
แม่มันเป็นเตี้ย โอ้
แทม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 
ดำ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 
แทมแทมแทม เตรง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 
สวัสดีปีใหม่เจ้า อันนี้เป็น ของตีตั้งใจมาแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆ คือแบบแบบมีแบบมีหู้เลยนะคะ อันนี้คือแบบกองธรรมดามากเลยตีแบบ เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยหยาดเหงื่อน้ำพักน้ำแรงหรือว่าจากทิปหรือว่าอย่างสตังค์ตีได้มาเนาะก็ขอตั้งใจมอบให้ป่อกับแม่ เป็นของขวัญในวันสวัสดีปีใหม่นี่นะเจ้า
ว้าอิฉาอิฉา
เอ้ยเอ้ยนี่ของใครนี่ของใครไข่ดาว
เฮ้ยกองมีกองใหญ่กองเล็กเรียกเอาเอ้าเขาบอก
เอาไหนเอาไหน
บ่ได้ระบุกะ
เอาเอาเอาไหน
เขาต้องระบุ
สองแล้วนะ
เฮ้ยกัน
เฮ้ยแบ่งคนละอัน เอาเลือกเลือก
ปล่อยชุบกันปล่อยชุบกันดีกว่าเอ้า
เอายิงชุบ
ยันอ่ะยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอาเอาไหมยันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอายันยียาวเอาไหม มวยใกล้เอายันยียาวปากกระเป๋ายิงชุบ คุณแม่ชนะครับผมคุณแม่ชนะ
อ่า
เออคุณแม่ได้กล่องใหญ่ไปครับ
อ่าแกะแกะอ่าแกะพอ
อันนี้กล่องเล็ก เดี๋ยวเรามาตามมาดูครับผม
แกะแกะนั่นแกะนี่แกะ เออลืมให้เต้นกันหรอ
เดี๋ยว เออ
เต้นกันเหรอ
แทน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 เอ้ากล่องใหญ่แก่ยากครับเอาเอาแล้วเอาไปแล้วตามดูตามดูเขาไปเอาอะไรกันเดี๋ยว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 ตามดูครับผมมันแก่ยากแก่ยากเดี๋ยวเอาอะไรมาแทงกัน ได้แล้ว ได้แล้วได้อาวุธแล้วเดี๋ยวได้อาวุธแล้ว ทำทำทำตามมาดูครับผม ข้างในมันคืออะไรผมว่าเป็นทองแน่เลย หนักหนักด้วยหรือเปล่า อ๋อครับแก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้วแก่แล้ว
พ่อกับแกกา แกกานี่คืออย่างเนี้ย
เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน
เก็บไม่อืม
พี่ลุ้นแล้ว แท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 
โดนรับตักแตกบัน
แท ทำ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 แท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 แข็งแล้วแข็งแล้วแข็งครับโอ้มันคือเอ้ย
แก ก่อนก่อนเลย
เฮ้ย
เอา เอาเอา
เฮ้ย
แกก่อนแกก่อน
ข้างในข้างในข้างในคืออะไร ว้าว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  ว้า วว้าวสองบาทหนักสองบาทนะครับผมโอ้โหคุณได้ไปสองบาทครับผม แต่คนนี้คนนี้คนนี้มาต่อ
ได้ทองสองบาทนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนดีใจก่อนได้ทองสองบาท
ดีใจอยู่เจ้าของขวัญจากลูก ได้สองบาทแล้วเนาะ
โอ้โห
ทอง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 มูลค่ากี่บาทก็แม่
สองบาท
โอ้
สี่ห้าโมงแล้วนะ
โหเงินตั้งห้าหมื่นเดี๋ยวโชว์โชว์ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ไหนทอง อันนี้ทอง
นี่ทอง
ท่านผู้ชมหน่อย
ซูมซูม ของเด็กอ่ะไว้ก่อน อันนี้ทองสองบาท
ทองสองบาท
อาม่าไม่เป็นทองสอง
อ่าครับรับรับหน่อยรับหน่อย
แม่กำกำ
อ่า
โอ้
น้ำพักน้ำแรงขนาดเลยนี่โอ้ตั้งใจขนาดคือแบบโอ้ตั้งใจมากเลยในการที่แบบว่า
โห ใช่ โอ้โห การทำงานเก็บ
มาแม่สองบาท
โอ้โหกว่าจะได้เงินสองบาทซื้อทองนะครับโอ้โหเก็บเงินสองปีนะครับผม
ค่ะค่ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะ
อ่ะแกต่อ
อันนี้มีของคุณพ่อจ้ะ
นาฬิกา
แกแล้วกะมีอย่างห้องได้อย่างห้อง
เอออะไรเนี่ย
มาดูคุณพ่อก่อน
นาฬิกา
เราเจ๊ได้ก็ไม่ได้ใส่แล้วเด้อ
เออแกบ่ได้กับบ่ได้ใช้แล้วเด้อ
เอาเอาแกะดูครับแกะดู
โอ้ยเอาอันเก่าเอาเก่าใส่กล่องไว้ใส่ใหม่เลย
โอ้สวยสวยสวย
เอาไหนเขาล่อนี่ได้อย่าง
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
ได้อะไรได้อะไร
เออได้ของเยอะแยะ
นี่ได้เงินค่ะ
เฮ้ยได้เงินเขา
เอาเงินอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ย เฮ้ยมีเงินเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขามีแอบซ่อนด้วย
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นอย่าง
เอาแกหอกกามคืออย่าง
เออลุ้นดูครับลุ้นดูข้างในเปิดดูข้างในอะไรมันอยู่ข้างใน
เกากว่างเลยใส่ใหม่
เว้
เอ๊ะ
ยเว้ ย
ใหญ่แล้ว
อ้าวมันตัก
โอ้โห
ซักกา
แล้ว
เฮ้ยมีเงินซ่อนอีกเอ้ยเอ้ย
เฮ้ ยนะคะ
เฮ้ยไม่เยอะจังเลยอ่ะ
ใส่แล้วนะคะวันนี้ภารกิจของเราเซอร์ไพรส์ที่แบบว่า ไม่คาดคิดเลยเจ้าคือคืออย่าง
เอาหัวมาแลกมาเลย
แลกกันแล้ว
เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
เอาทองไม่เอาเหรอคะ
ทิ้งทองเลยครับเห็นเงิน
คุณทิ้งทอง คุณทิ้งทองสองบาทคุณเหรอคะเนี่ย
เออ ทั้งสองบาทเก็บเงินทั้งสองปีกว่าจะซื้อได้อะ
ไป สวัสดีปีใหม่เนี่ยเจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายกันนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยพ่อมองกล้องหน่อย บ๊ายบายขอบคุณมากครับที่ติดตามฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
อาศัยนี่